สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันพุธที่ 12 มีนาคม 2568 ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณเฉลิมพรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
เมื่อวานนี้ระหว่างวันเนี่ยหุ้นไทยฟื้นตัวกลับมาได้ค่อนข้างดีนะครับเมื่อวานนี้ลงไปทำจุดต่ำสุดแถว 1,160.99 จุดนะครับแต่พอมีข่าวเรื่องของไทย ESG X ที่ผ่านมติครม.แล้วเนี่ยก็ทำให้หุ้นไทยฟื้นกลับมาได้ค่อนข้างดีนะครับขึ้นไปแถวๆใกล้ๆ 1,190 จุดนะครับแต่ปรากฏว่าวันนี้ครับตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดมาก็ปรับตัวย่อลงต่อนะฮะ SET Index ล่าสุดนั้นติดลบอยู่เกือบ10 จุดแล้วนะครับ SET Index ขยับลงมาที่ 1,178 จุดนะครับยังคงมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับสงครามการค้าเกี่ยวกับมาตรการภาษีของคุณทรัมป์นะครับที่ประกาศตอบโต้เรียกว่าทุกประเทศเลยนะครับที่ขึ้นภาษีกับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเรื่องราวล่าสุดนะครับเป็นทางฝั่งของอเมริกากับแคนาดาโดยทางฝั่งของอเมริกาที่ประกาศขึ้นภาษีแคนาดาไปเยอะเนี่ยก็ทำให้ รัฐออนแทรีโอนะครับซึ่งเป็นรัฐที่ทำการผลิตไฟฟ้าส่งมายังสหรัฐค่อนข้างเยอะเนี่ยผู้ว่าการรัฐของเขานะครับบอกว่าจะขยับขึ้นภาษีของการส่งไฟฟ้ามายังสหรัฐอเมริกาทีนี้คุณทรัมป์ไม่ยอมนะครับก็เลยประกาศขึ้นภาษีเหล็กแล้วก็อลูมิเนียมกับทางฝั่งของแคนาดาโดยมีผลทันทีในวันนี้นะครับจากเดิมเนี่ย 25% ขึ้นรวดเดียวไปเป็น 50% เลยจนทำให้ทางฝั่งของแคนาดานะครับบอกว่าจะยุติการเรื่องการขึ้นภาษีค่าไฟฟ้าไปก่อนนะครับแล้วก็จะมาพูดคุยกันในวันพฤหัสบดีนี้นะครับนี่ก็เป็นมาตรการล่าสุดนะครับที่คุณทรัมป์เนี่ยเขย่าวงการทั้งเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนให้ตลาดปั่นป่วนมากทีเดียวครับ
ค่ะส่วนบรรยากาศการลงทุนนะคะจะต้องเห็นได้ชัดเลยนะว่าประเด็นดังกล่าวกลายเป็นความสุ่มเสี่ยงละค่ะทั้งในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศ แล้วก็เรื่องของทิศทางอัตราเงินเฟ้อด้วยนะคะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทิศทางของราคาทองคำก็เลยปรับตัวพุ่งทะยานล่าสุดค่ะราคาทองคำในตลาดสดเอเชียนั้นขึ้นมายืนอยู่ที่ 2,918 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในขณะเดียวกันนะคะทิศทางของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกก็ยังคงมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะชะลอตัวนะคะจากมาตรการภาษีต่างๆ ล่าสุดเวสเท็กซัสนั้นยืนอยู่ที่ 66 ดอลลาร์ เบรนท์ยืนอยู่ที่ 69 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ทิศทางอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทยังอยู่ในแนวโน้มของการอ่อนค่านะคะ ที่ระดับ 33 บาท 75 สตางค์โดยประมาณค่ะ ดังนั้นภาพรวมการลงทุนนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณณัฐวุฒิ จันทนาจุลพงศ์นักกลยุทธ์จากกรุงไทย เอ็กซ์ปริงค่ะ สวัสดีค่ะคุณณัฐวุฒิค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแพนครับสวัสดีครับคุณบอยครับ
ครับเมื่อวานนี้จริงๆในตลาดหุ้นไทยแล้วก็อาจจะรวมถึงบางตลาดในเอเชียก็ rebound ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับบ้านเราก็มีปัจจัยบวกอย่างไทย ESG X เป็นปัจจัยเฉพาะตัวด้วยแต่วันนี้หุ้นไทยก็ลงต่อระดับใกล้ๆ10 จุดเลยนะครับมองยังไงบ้างฮะ
คือผมว่าจริงๆหุ้นไทยเนี่ยถ้าพูดเรื่อง valuation ไม่ต้องคุยกันแล้วล่ะเพราะว่าราคามันลงมาเยอะนะอาจจะเกินพื้นฐานไปด้วยซ้ำนะ
ครับ
ความไม่เชื่อมั่นเนี่ยเป็นตัวสำคัญเรากลัวหลายเรื่องเลยนะเรากลัวทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรากลัวเรื่องของหุ้นเฉพาะตัวนะปัจจัยต่างประเทศก็มีบทบาทนะทำให้ที่ผ่านมาก็เจอการปรับลงมาเยอะแต่ว่าผมอยากเข้าใจตรงนี้นิดหนึ่งว่า เรื่องของสิ่งที่เรากลัวกันอย่างเรื่องเศรษฐกิจเอ่ยนะอันนี้เนี่ย เรื่องของความไม่เชื่อมั่นพวกนี้เนี่ยกำลังได้เห็นภาพของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะก็พยายามนะที่จะแก้ไขสถานการณ์อยู่นะอย่างเศรษฐกิจเองเนี่ยที่อาจจะกังวลนะแต่ว่าทางรัฐบาลนะทางแบงก์ชาติเดิมทีก่อนหน้านี้เนี่ยสองสถาบันนี้ขัดกันอยู่ระดับนึงแต่ว่าณวันนี้เราเห็นว่าเขามองทางเดียวกันละนะพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อให้เศรษฐกิจเราเนี่ยเริ่มมีการฟื้นเข้ามานะความตึงตัวที่เราเคยรู้สึกนะว่าเศรษฐกิจมันดูจะ ชะลอจังเลยเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เราเริ่มอาจจะมีความคาดหวังนะว่ามันอาจจะเริ่มฟื้นนะส่วนที่มีปัญหาใหญ่สุดของ
ครับ
GDP ไทยเลยที่ถ้าใครฟังตอนที่แบงก์ชาติแถลง ประชุมกนง.ว่าเขาห่วงเรื่องภาคผลิตนะว่าภาคผลิตเราผลิตสินค้าออกมาไม่ได้นะเพราะว่าเรามีสินค้าคงคลังเยอะเนี่ยวันนี้นี่เราเห็นสัญญาณบางอย่างนะว่าเรากำลังแก้จุดนี้อยู่คือถ้าเราย้อนไปดูเงินบาทเนี่ยเราจะเห็นว่าดอลลาร์เนี่ยอ่อนลงเยอะมากนะอ่อนจาก110ลงปัจจุบันใน103แล้ว แต่บาทเนี่ย เมื่อกี้ยังบอกยังอ่อนอยู่เลยนะฮะจริงๆดอลลาร์อ่อนลึกเนี่ยบาทควรจะแข็งแล้วนะบาทยังอยู่เมื่อวานมีบางช่วงเกือบแตะ34เลย
ค่ะ
นะเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ผมเชื่อว่า แบงก์ชาติกำลังมีการ action บางอย่างนะครับเพื่อแก้สถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องภาคผลิตนะสถานการณ์ที่เราเห็นว่าบาทนะอ่อนนะถ้าเทียบกับดอลลาร์เนี่ยเราอ่อนกว่าเนี่ยปกติ flow ต้องออกนะแต่พอไปดูเรื่อง flow ต่างชาติเนี่ยตลาดหุ้นอาจจะมีขายบ้างเลยนะแต่ว่าก็ไม่ได้สูงมากนะแต่ว่าตลาดบอลเขายังซื้ออยู่เพราะฉะนั้นต่างชาติไม่ได้ออกนั่นแปลว่ามันมีบางกลุ่มบางก้อนเนี่ยที่พยายามจะคุมเรื่องของค่าเงินตรงนี้อยู่
ครับ
แต่ไม่ว่าเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ได้ประโยชน์มากสุดเนี่ยคือภาคผลิตไทยในตัวเศรษฐกิจไทยเนี่ยแหละที่ภาคผลิตเรามีปัญหาที่เราโดนการทางสินค้าจากข้างนอกเข้ามาบาทยิ่งแข็งนี่ยิ่ง support ให้เขาเอาสินค้าข้างนอกเข้ามาในไทยเลยบวกกับส่งออกเราไปได้ยากขึ้นเพราะว่าราคาของเราค่อนข้างแพงกว่าคนอื่นเขาทำให้ไอ้สินค้าที่เราผลิตออกมามันขายไม่ออกแต่วันนี้มันดูมีแนวโน้มว่ามันอาจจะเริ่มมีความคาดหวังเพราะฉะนั้นไอ้ GDP ที่แบงก์ชาติเคยไกด์ตั้งแต่ช่วงกนง.ว่า 2.9 จะลงมา 2.5 เนี่ย ผมว่าอาจจะไม่ได้ปรับขนาดนั้นก็ได้นะครับเพราะงั้นเรื่องเศรษฐกิจเริ่มฟื้นบวกกับเรื่องของคลังเองนะที่ก็เริ่มเห็นแล้วแหละว่าตัวของตลาดหุ้นไทยมันขาดความเชื่อมั่นก็พยายามจะออกมาตรการต่างๆเข้ามาช่วยลดนะฮะบรรเทาในเรื่องของความกังวลตรงนี้ไปก็จูงใจให้การขายก่อนหน้านี้ที่ LTF ขายเยอะเนี่ยตอนนี้ก็อาจจะเริ่มมีทางเลือกมากขึ้นหน่อยงั้นภาพรวมผมคิดว่าจุดที่มีความกังวลที่สุดเนี่ยอาจจะใกล้จะถึงจุดต่ำสุดแล้วอาจจะเริ่มผ่านไปได้นะครับเพราะงั้นไม่ได้กังวลว่าจากตรงนี้จะมีdownside อีกเยอะเท่าไหร่มองว่าน่าจะต้องหาเลือกselective หุ้นแล้วว่ากลุ่มไหนที่เราควรจะต้องเข้าไปอยู่กับพวกนั้นมากกว่าครับ
ค่ะ downside เนี่ยอาจจะเริ่มจำกัดนะคะ แต่ก็มองว่าโอกาสของการขึ้นเนี่ยก็จำกัดเต็มที การฟื้นตัวของทิศทางตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันต้องใช้เวลานานอีกแค่ไหนเหรอคะ
ผมคิดว่าไอ้เรื่องความเชื่อมั่นเนี่ยถ้ามีมาตรการ support ได้ดีพอนะฮะแล้ว เริ่มเห็นการฟื้นตัวเศรษฐกิจบางส่วนบ้างเนี่ย อันนี้น่าจะเรียกความเชื่อมั่นได้เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆว่าตอนที่ลงเนี่ยลงเวลาขาดความเชื่อมั่นมันลงเร็วมากเลย นะบวกกับ
ค่ะ
volume เราน้อยด้วยนะเวลามันกลับตัวได้เนี่ยถ้าเราเริ่มมีการเรียกความเชื่อมั่นกลับมาคล้ายๆกับจีนนะพอจีนเริ่มกลับมาเชื่อมั่นได้เนี่ยจังหวะที่มัน rebound มันก็ไปได้เร็วยิ่ง volume น้อยๆแบบนี้เนี่ยโอกาสในการกลับก็มีสูงเพราะงั้นตลาดหุ้นไทยมันจะเป็นช่วงที่เหวี่ยงมากทั้งจังหวะลงมาจังหวะขึ้นไปก็มีโอกาสที่จะกลับได้เร็ว นะแต่ว่าสิ่งสำคัญคือว่าผมคิดว่าไม่อยากให้กระจายซื้อ ในแบบการสาดซื้อทั้งหมดนะ รอบนี้เนี่ยถ้าเห็นว่ามันมีบางกลุ่มมีหลายกลุ่มเลยนะที่
ครับ
index ลงนะแต่ว่าราคาอาจจะไม่ลงมากอย่างแบงก์อย่างไฟแนนซ์ พวกนี้เนี่ยก็เป็นจุดเป็นกลุ่มที่อาจจะมีความแข็งอยู่พอตัวเพราะงั้นจังหวะในการกลับพวกนี้จะเป็นตัว lead ขึ้นมานั้นเราก็มองว่ากลุ่มแบงก์กลุ่มไฟแนนซ์เนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ต้อง selective เข้ามาดูหน่อยนะว่าอาจจะ lead ตลาดได้
มีตัวไหนกลุ่มไหนที่เราชอบไหมครับช่วงนี้
ผมมองเรื่องแบงก์นะแต่ว่าแบงก์เนี่ยรอบนี้อาจจะต้องเฉพาะลงมาตัวที่เป็น loan หน่อยคือตลาดอาจจะมองว่า loan ปีนี้เราอาจจะ growth ยากนะ consensus มองว่าไม่น่า growth แต่ว่าภาพณวันนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นสถานการณ์ที่ เห็นมีปัญหาในเรื่องของการตึงตัวที่เกิดขึ้นแล้วแบงก์ชาติกับรัฐบาลเองพยายามที่จะเข้ามาทำให้แบงก์พาณิชย์เนี่ยกล้าที่จะปล่อยสินเชื่อคุณจะเห็นมาตรการต่างๆเข้ามาพยายามสร้างสภาพแวดล้อมให้แบงก์เนี่ยกล้ากลับมาปล่อยเพราะงั้นไอ้ loan growth ที่มองว่าจะไม่ growth ปีนี้เนี่ยไม่แน่นะไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เห็นในช่วง quarter 2 quarter 3เพราะงั้นตัวไหนที่เป็นแบงค์ที่อาจจะไม่ได้แบงค์ไหนที่มีการจ่าย payout ratio จ่ายปันผลไปสูงแล้วเหลือเงินไปปล่อยสินเชื่อน้อยนี่ระวังหน่อยแต่ว่าแบงค์ไหนที่เขาจ่ายปันผลน้อยยกตัวอย่างอย่าง BBL เนี่ยแล้วมีความเด่นในเรื่องของ loan เนี่ยเราคิดว่าน่าจะจับตาพิเศษเพราะงั้นถ้าให้เลือกผมคิดว่า BBL น่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้จะได้ให้คุณผู้ชมนะคะ เอาไว้จัดพอร์ตการลงทุนกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณณัฐวุฒิ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตุลณัฐวุฒินะครับจากกรุงไทย X-Spring ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่หุ้นแนะนำประจำวัน วันนี้พายนะครับเลือก BDMS กับ CPN นะฮะ
ฟิลิปมองไปที่ KTB แล้วก็ TFG ค่ะ
เมย์แบงก์ก็เลือก BDMS ครับ
ส่วนทางด้านของ Financial Cyrus นะคะ ให้ไว้ที่ CPO ค่ะ
ส่วนไนราเลือก BCH ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ กลับมาประเมินทิศทางเศรษฐกิจไทยค่ะ รับมืออย่างไรภายใต้ทรัมป์ 2.0 ค่ะ
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจ
Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
ผมเป็นคนเชื่อเรื่องประกันชีวิต ชิลไลฟ์ตัวช่วยให้คุณเบาใจในวันที่คุณจากไป จากเมืองไทยประกันชีวิต
กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ เรื่องทรัมป์เนี่ยปั่นป่วนโลกแล้วก็เศรษฐกิจการลงทุนเนี่ยถูกกระทบเยอะเลยนะครับหุ้นอเมริกาจากที่เคยสดใสมาตลอด 2 ปี ปีนี้เนี่ยตัวใหญ่ๆก็ลงกันเยอะ ขณะที่บ้านเราเองครับก็มีการประเมินผลกระทบกันออกมาเรื่อยๆ ซึ่งล่าสุดก็เป็นทางฝั่งของสมาคมเศรษฐศาสตร์แห่งประเทศไทยนะครับที่จัดงานเสวนาเพื่อรวบรวมมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ จากเรื่องของคุณทรัมป์เนี่ยแหละครับที่จะมีผลต่อเรื่องการค้าแล้วก็เศรษฐกิจบ้านเราครับ สมาคมเศรษฐศาสตร์แห่งประเทศไทยนะครับจัดงานเสวนา Trade War 2025 รับมือกับทรัมป์อย่างไร โดยคุณดอนนาคอนทัพนะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายบริหารเงินสำรองของธนาคารแห่งประเทศไทย ก็บอกว่าหากทุกประเทศพร้อมใจกันทำสงครามการค้าเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ ไทยเองต้องเร่งสร้างความเข้มแข็งจากภายในนะครับไม่กู้ยืมสกุลเงินต่างประเทศมากจนเกินไป แล้วก็สร้างการค้าภายในภูมิภาค ขณะที่คุณกอบศักดิ์ภูตระกูลนะครับประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนหรือว่าเฟดโก้ก็บอกว่าประเทศไทยต้องเตรียมรับมือกับความผันผวนที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ความขัดแย้งเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของเศรษฐกิจนะครับแต่ยังมีความขัดแย้งในหลายมิติ สุดท้ายอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งระดับประเทศอย่างแท้จริง ถึงแม้ว่าทรัมป์ในอนาคตต่อให้ไม่อยู่ในตำแหน่งแล้วเนี่ยความขัดแย้งก็อาจจะยังคงอยู่ต่อไปได้นะครับด้านดร.กิริดา ภาวพิจิตรครับผู้อำนวยการวิจัยนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศและการพัฒนา และผู้อำนวยการโครงการวิเคราะห์เศรษฐกิจเชิงลึกของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI ก็บอกว่าการมาของ trade war ก่อให้เกิดความเสี่ยงที่เศรษฐกิจทั่วโลกจะชะลอตัว การค้าระหว่างประเทศโตช้าลง กดดันการส่งออกแล้วก็เศรษฐกิจบ้านเราที่อาจจะถูกตั้งกำแพงภาษี แล้วก็บังคับให้เราต้องเปิดตลาดมากขึ้น ส่วนมุมมองของภาคเอกชนนะครับคุณเกรียงไกรเทียนนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็บอกว่าไทยเข้าเกณฑ์การเกินดุลการค้าของประธานาธิบดีทรัมป์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาทางออกด้วยการเร่งเจรจาทวิภาคีนะครับก็เลยมีข้อเสนอต่อภาครัฐให้บูรณาการข้อมูลการค้าเพื่อกำหนดยุทธศาสตร์การเจรจาตั้งวอร์รูมครับแล้วก็ตั้งทีมผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาเป็นทีมเจรจาแล้วก็เข้มงวดในเรื่องของการใช้กฎหมายปกป้องการทุ่มตลาดด้วย ด้านอาจารย์ปิติศรีแสงนามนะครับผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจระหว่างประเทศก็บอกว่าผลกระทบต่อไทยคือความสามารถในการแข่งขันของไทยในตลาดสหรัฐเนี่ยจะลดลงสินค้าจีนมีโอกาสทะลักเข้ามาไทยมากขึ้นขณะที่สินค้าไทยที่ส่งออกไปขายยังจีนจะต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันที่รุนแรงภายใต้ตลาดใหม่เนี่ยนะฮะจีนและไทยจะกลายเป็นคู่แข่งซึ่งกันและกันเงินลงทุนจากจีนมาลงทุนไทยจะลดลงเงินลงทุนสหรัฐและก็ประเทศอื่นที่จะเข้ามาก็จะหายไปด้วยครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะไปดูทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันต่อค่ะ ล่าสุดค่ะทางด้านของ IRPC นะคะขอดอกเบี้ยหุ้นกู้ 5 ชุดใหม่ อัตราดอกเบี้ยคงที่ 3.8 ถึง 4.35% ต่อปีค่ะ ซึ่งคาดว่าจะเปิดจองซื้อวันที่ 20 ถึง 21 และ 24 มีนาคมนี้ค่ะ คุณพิจีนอภิวันธนาพรรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บัญชีและการเงินบริษัท IRPC จำกัดมหาชนหรือ IRPC เปิดเผยค่ะว่าบริษัทได้กำหนดอัตราดอกเบี้ยสำหรับหุ้นกู้และหุ้นกู้ดิจิทัลประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้รวม 5 ชุดประกอบด้วยหุ้นกู้อายุ 4 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ 3.8% ต่อปีหุ้นกู้อายุ 6 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ 4.1% ต่อปีหุ้นกู้อายุ 7 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ 4.25% ต่อปีหุ้นกู้อายุ 9 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ 4.35% ต่อปีหุ้นกู้ดิจิทัลอายุ 5 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ 3.95% ต่อปีเสนอขายแก่ประชาชนเป็นการทั่วไปโดยหุ้นกู้ทุกชุดมีกำหนดชำระดอกเบี้ยทุก 6 เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ซึ่งคาดว่าจะเปิดจองซื้อระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 และ 24 มีนาคมนี้ค่ะด้วยอันดับความน่าเชื่อถือหุ้นกู้ที่ระดับ A ลบแนวโน้มคงที่หรือ Stable จาก Tris Rating สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปนะคะสามารถจองซื้อขั้นต่ำ 100,000 บาทและทวีคูณครั้งละ 100,000 บาทผ่าน 10 สถาบันการเงินชั้นนำค่ะได้แก่ธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคาร CIMB ไทยธนาคารทหารไทยธนชาติธนาคาร UOB ธนาคารออมสินและบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรและได้มีการเพิ่มทางเลือกให้ผู้ลงทุนในรูปแบบหุ้นกู้ดิจิทัลอายุ 5 ปีสามารถจองซื้อขั้นต่ำ 1,000 บาทและทวีคูณ 1,000 บาทเสนอขายผ่าน Wallet ซื้อขายหุ้นกู้บนแอปเป๋าตังของธนาคารกรุงไทยเท่านั้นค่ะ ซึ่งบริษัท IRPC จำกัดมหาชนนั้นพร้อมเดินหน้ายกระดับประสิทธิภาพและเสริมความแข็งแกร่งในธุรกิจหลัก ได้แก่ปิโตรเลียม ปิโตรเคมี และพัฒนาต่อยอดธุรกิจใหม่ ที่บริษัทมีความเชี่ยวชาญ ผ่านการร่วมมือกับพันธมิตร ด้วยนวัตกรรมวัสดุและพลังงานที่ยั่งยืนค่ะ
ใครสนใจก็ลองศึกษาข้อมูลกันดูนะฮะ มาดูทางฝั่งของเมืองไทยประกันชีวิตบ้างครับ โดยมีการประกาศ MTL Bank Assurance Kick Off 2025 เพื่อก้าวข้ามทุกลิมิต พิชิตเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ร่วมกันนะครับ คุณสาระล่ำซำครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนเป็นประธานจัดงาน MTL Bank Assurance Kick Off 2025 ภายใต้ธีม Break to Our Limits from Good to Great ก้าวข้ามทุกลิมิตเพื่อพิชิตเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ร่วมกันเพื่อปลุกพลังให้เต็มเปี่ยม พร้อมก้าวข้ามทุกขีดจำกัดขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จและการเติบโตที่แข็งแกร่ง ด้วยความมุ่งมั่นในการส่งมอบความสุขและรอยยิ้มที่ยั่งยืนภายในงานนะครับยังได้มอบนโยบายแนวทางการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์และวิสัยทัศน์ของบริษัทในปี 2568 แก่ผู้บริหารแล้วก็ฝ่ายขายช่องทางธนาคารหรือว่า Bank Assurance ทั่วประเทศ โดยมีคุณเคียมเคียวโฮนะครับรองกรรมการผู้จัดการอาวุโส คุณเกียรติพงษ์นาถศิริรองกรรมการผู้จัดการอาวุโส และผู้บริหารของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนร่วมงานนะครับซึ่งจัดขึ้นณโรงแรมสวิสโซเทลกรุงเทพรัชดาครับ
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ กลับมาประเมินในมุมมองของผู้จัดการกองทุนบ้างนะคะ มองอย่างไรกับตลาดหุ้นไทยช่วงเวลานี้ค่ะ
ครับ
วารสารการเงินธนาคาร
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความ
ชิลไลฟ์ตัวช่วยให้คุณเบาใจในวันที่คุณจากไปจากเมืองไทยประกันชีวิต
หุ้นไทยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวลงมาต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงบางจังหวะที่ดัชนีเราพอจะฟื้นได้บ้างแต่ก็จะเป็นการฟื้นที่ไม่ยาวนานนะครับหลายครั้งก็ฟื้นวันเดียวแล้ววันถัดมาก็ลงต่ออย่างเมื่อวานนี้นะครับต่อให้มีประเด็นเรื่องของไทย ESGX เนี่ยวันนี้เปิดตลาดมาหุ้นไทยก็ปรับตัวลงไปเกิน10จุดแล้วนะครับจังหวะตรงนี้จะเป็นโอกาสหรือว่ายังเป็นความเสี่ยงของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอยู่นะครับเดี๋ยวไปคุยกันกับคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนของบลจ.ทาลิสอยู่ในสายคุยกับเรานะครับสวัสดีครับพี่ประภาส
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณแพนคุณบอยครับ
ค่ะคุณประภาสคะช่วงนี้เนี่ยหลายคนมองเห็นปัจจัยลบนะคะค่อนข้างเยอะเลยสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะแน่นอนว่าในมุมมองของผู้จัดการกองทุนนะคะถ้าหากว่าลองไฮไลท์เป็นน้ำหนักสำคัญสำคัญเลยเนี่ยมันมีปัจจัยไหนบ้างคะที่ถ่วงทำให้ตลาดหุ้นไทยถือว่าแย่ที่สุดในตลาดโลกด้วยอะค่ะ
ครับก็ถ้าเรา ดูในแง่ของนโยบายทางด้าน การคลังที่เอามาช่วยสนับสนุนตลาดทุนเนี่ยในที่ผ่านมาเนี่ยก็มีมาตรการหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นวายุภักษ์นะครับที่ออกมาเดือนกันยา
ครับ
150,000 ล้านตรงนั้นเนี่ยก็ช่วยให้ตลาดเนี่ยสามารถยืนได้อยู่ในระดับ 1,500 1,400 จุดในช่วงปลายปีนะ
ครับ
แต่ผมเข้าใจว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเงินที่เข้าไป ลงทุนในหุ้นเนี่ยก็น่าจะล่อยหลอลงไปจากแสนกว่าล้านเนี่ยก็อาจจะเหลือเป็นหลักหมื่นล้านเลยส่งผลให้ดัชนีเนี่ยซึมลงมาจนถึงปัจจุบันนี้ต่ำกว่า 1,200 จุดนะครับ
ฮะ
ดังนั้นเนี่ยนโยบายหรือมาตรการใดๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ยาแรงนะครับ
ครับ
มาตรการที่ออกมาเมื่อวานเนี่ยผมคิดว่าแค่พอได้คือประคับประคองไม่ให้มีการขาย LTF นะครับแล้วก็เงินใหม่ออกมาก็อาจจะมี LTF เก่าบางส่วนที่อาจจะมีขายไปเน็ตๆแล้วผมคิดว่าไม่ได้มีเงินใหม่สำหรับตัวตลาดหุ้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามาตรการเพียงแค่นี้เนี่ยไม่น่าจะเพียงพอนะครับ
ครับ
ในทางกลับกันเนี่ยนโยบายการเงินที่เราลดดอกเบี้ยมา1ครั้งล่าสุดก็เห็นได้ว่าตลาดหุ้นก็ฟื้นชั่วคราว
ใช่ครับ
ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นแล้วว่านโยบายการเงินเนี่ยต้องผ่อนคลายมากกว่านี้อย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่งเราเคยมีนโยบายการเงินในช่วง10กว่าปีก่อนเนี่ยที่ผ่อนคลายจนถึงขั้นว่าตัว อัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายเนี่ยต่ำกว่าเงินเฟ้อนะครับซึ่งปีนี้คาดการเงินเฟ้ออาจจะอยู่ประมาณ1แต่ว่าตลาดเขาคาดการณ์ว่าอาจจะอยู่ประมาณ 0.5 ถึง 1 นะครับแต่ดอกเบี้ย2เนี่ยผมคิดว่าดอกเบี้ยเนี่ยสูงเกินไปนะครับผมคิดว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะลดลงมาได้ถึงขั้น1หรือต่ำกว่า
ครับ
1% เลยด้วยซ้ำนะครับเพื่อที่จะ support ในแง่ของตลาดทุนในระยะ กลางและยาวนะครับ
ครับ
นอกเหนือจากนั้นนะผมคิดว่านโยบายที่อาจจะต้องมาเสริมยกตัวอย่างเช่น การที่บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีกำไรปีหนึ่งประมาณ 900,000 ล้าน
อ่าฮะ
และจ่ายเงินปันผลประมาณสัก 40-50% นะครับ แล้วก็เงินส่วนที่เหลืออาจจะเอาไปใช้ในการขยายงานการลงทุนต่างๆแต่ผมคิดว่าในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยทุกคนคงน่าจะระมัดระวังในการที่จะขยายงาน
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่จะต้องมีนโยบายสนับสนุนให้บริษัทจดทะเบียนซึ่งอยู่ในตลาดหุ้นอยู่แล้วเนี่ย จัดสรรเงินอาจจะสัก 10 หรือ 20% ก็คือประมาณสัก1 หรือ 2 แสนล้านเนี่ย
ครับ
มาซื้อหุ้นคืนในตลาด
อืม
และก็ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอาจจะสมมุติว่าเอามาซื้อหุ้นปีนี้นะครับครึ่งหลังของปีนะครับ1 ถึง 2 แสนล้านเนี่ยแล้วก็เงินตรงนั้นที่ไปซื้อเนี่ยเอามาใช้เป็นสิทธิประโยชน์ทางภาษีของบริษัทเนี่ยในอีก5 ปีข้างหน้า
ครับ
นะครับผมก็คิดว่าเป็นมาตรการที่อาจจะช่วยเพิ่มเงินใหม่ในตลาดหุ้นได้สัก1 ถึง 2 แสนล้านครับ
ทุกมาตรการผมเห็นด้วยกับพี่ประภาสหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่หรือว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วแบบนี้ทางคุณประภาสเองแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างควรจะต้องมองตลาดหุ้นไทยยังไงเป็นโอกาสหรือว่าให้รอไปก่อนครับ
ผมคิดว่าอาจจะต้องรอไปก่อนนะครับก็ต้องดูมาตรการต่างๆว่าจะเกิดขึ้นไหมเพราะว่าผมคิดว่าความเสี่ยงที่ผมเห็นได้ชัดเลยจากการที่เป็นนักลงทุนสถาบัน
ครับ
แล้วก็ที่เห็นได้คือว่าเงินใหม่ไม่มีเข้าตลาดหุ้นเลยครับสำหรับตลาดหุ้นในประเทศไทย
อืม
นะมีแต่เข้าตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับในขณะที่เงินเก่าเนี่ยก็มีถอนออกบางส่วนสำหรับผู้ลงทุนที่เป็นคนไทย
ครับ
แต่ผู้ลงทุนที่เป็นสถาบันทั้งในและต่างประเทศเนี่ยสิ่งที่เราเห็นได้ชัดคือสถาบันต่างประเทศเนี่ยมีการลดน้ำหนักการลงทุนในประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้ว และก็ปีนี้ก็ยังลดอยู่และถ้าหากว่าตลาดหุ้นอยู่ในสภาวะยังซึมต่อไปเนี่ยเราจะได้เห็นการ ลดน้ำหนักการลงทุนในสถาบันฝรั่งในประเทศไทยหรือถึงขั้นถอนการลงทุนทั้งหมดในประเทศไทย
อืม
ซึ่งผมคิดว่า
ค่ะ
เหตุการณ์ตรงนั้นยังไม่เกิดขึ้นถ้าเรามีมาตรการที่จะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยฟื้นได้แต่ถ้าตลาดหุ้นยังซึมต่อไปเนี่ยผมคิดว่าการถอนเงินของต่างชาติน่าจะเห็นได้อีกต่อไปครับ
ครับ
ค่ะโอ้เป็นภาพที่น่ากลัวมากๆนะคะไม่หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นนะคะ <laughs> อ่ะวันนี้จะได้ให้คุณผู้ชมนะคะไปวางแผนการลงทุนกันนะคะช่วงนี้อาจจะพักผ่อนไปก่อนสำหรับตลาดหุ้นไทยขอบพระคุณมากนะคะคุณประภาสค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มุมมองคุณประภาสนะครับบอกว่ารอก่อนนะครับอาจจะกระจายการลงทุนไปยังต่างประเทศไปพลางๆนะครับเดี๋ยวมีสัญญาณดีๆในรายการของเราจะแจ้งให้คุณผู้ชมรีบรับทราบเลยนะครับเรามาลุยซื้อหุ้นไทยกัน
ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้กลับมาติดตามรายการกันต่อวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราเลื่อนวันเดินทางกลับสวิสให้ไวขึ้นนะ
งั้นสรุป
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่
พี่น้ำปิงเขาก็ตัดสินใจไม่อยู่ต่อ
www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุน